โอ้ยน่ากลัว หนีเข้ามาในโบสถ์เลย แล้วเขาก็ตามขับตามเข้ามากูแบบใจสั่นมาก วันนี้มาเที่ยวแบบว่า University of Delaware นะครับ แล้วก็ทำไมเอ่ยเจอ
สวัสดีครับวันนี้นะครับที่ Iron Hill เนี่ยมีปาร์ตี้เกิดขึ้นครับ ซึ่งผู้จัดเนี่ยคือ Camp Rehoboth ครับ เป็น Community Center นะครับสำหรับให้ข้อมูลและให้สวัสดิการกับทุกคนที่อยู่ในเมืองเลยนะครับ เป็นกลุ่มที่ support LGBTQ นั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยมาจัดปาร์ตี้เลสเบี้ยนกันที่นี่นะฮะ จอยๆกันมาเลย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้เห็นว่า Rehoboth Beach เนี่ยคือ LGT เอ้ย LGBTQ friendly จริงๆนะครับ อยู่กันยันหว่างไปเลยนะฮะเหนื่อยมาก
Kristen Hi <laughs> Hi ก็ตอนนี้นะครับ เป็นเวลา what time is it now? 2 ทุ่ม 17นะครับร้านปิด5 ทุ่ม session ใหม่ ไม่ขัดสักที นะครับก็เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะครับ ประมาณเที่ยงคืนกว่าอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมารีวิววันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจมาก เพราะว่าไม่เคยคิดเลยก็คือ ลูกค้าตัวสุดท้ายตอนแบบเกือบ5 ทุ่มแล้วอะไรเงี้ยแบบมาใช่ไหมแล้วก็คุยนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าแบบว่าถามว่า "Are you the first generation or second generation?" แล้วกูก็เลยแบบ "I'm not American" แบบว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ยินสำเนียงฉันเหรอแล้วเขาบอกว่า ก็ได้ยินบ้างแต่แบบภาษาอังกฤษคุณเก่งมากดีมากเลย My accent is so thick, bruh. แบบ haven't you heard? ดูเป็นอเมริกันเพราะอะไร ผมดูอเมริกันแต่นั่นแหละก็ถือเป็นความประทับใจดีๆแล้วเขาก็แบบว่าเออให้มีการเดินทางที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็ถามเรื่องแบบไทยเรื่องแล้วก็พูดเรื่องเกาะซิมิลันไปอะไรเงี้ยเพราะประทับใจมากๆในฐานะคนไทยได้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีในวันที่แย่ แต่ก็มีเรื่องดีๆ เออถูกแล้วนั่นแหละครับ
ในที่สุดก็ถึงวันหยุดครับ วันนี้นะครับนิกกี้พาเรากับมาร์กเนี่ยไปเที่ยวที่ University of Delaware นะครับ UD ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยประจำรัฐนั่นเอง ต้องใช้เวลาขับรถไปสักพักเลยนะครับ ไปที่เมือง Newark พอถึงโซนมหาลัยก็คือกว้างมากนะครับนิกกี้ก็พาทัวร์นู่นนี่นั่นแล้วก็ฝนตกทั้งวันเลย
Iron Hill, you know, Iron Hill.
Oh, for real?
<laughs> Yeah, this is the first Iron Hill I went to. You guys want bubble tea?
Yes.
กินเหมือนแบบ food court ที่ห้างโลตัส
<laughs> วันนี้มาเที่ยวแบบว่า University of Delaware นะครับ แล้วก็ทำไมเอ่ยเจอ Thai Kitchen. How you feel? Do you wanna eat something?
I miss Thailand so much.
<laughs>
โลตัส
Let me check my bank account, make sure I have all the money.
Yeah, it's a good time for buying.
ฉีดยา Buy new iPhone.
Yeah, it's a good time.
Oh.
I'm not gonna be able to transfer it if you drop it.
<laughs> Yay.
ก็คือฉีดยาให้มาร์กนะครับ ซื้อ iPhone SE ได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ Apple Store นะครับ
แล้วฉันจะแบบไม่ได้กระเป๋า หนึ่งใบไม่ได้แพนโดล่าแล้วก็ไม่ได้ รองเท้าอีกสองคู่เพื่อ
แต่คือกระเป๋ามึงซื้อกี่ใบแล้วเหรอ กูงงมาก
โอเค fine
แต่เดินแต่เดิน มีคนเมานะฮะ เมื่อกี้คือน่ากลัวมากแบบกำลังขับไปแล้วมันเป็นแบบว่าทางมืดๆใช่ป่ะแล้วมีรถสองคันแล้วมีไฟส่องมา แล้วคือมันเหมือนในหนัง The Purge อะ <laughs> แล้วมาบอกว่า
จริงแบบว่า
หันกลับไหมอะไรเงี้ยแล้วก็คือหนีเข้ามาในโบสถ์เว้ยแล้วเขาก็ตามขับตามเข้ามากูแบบใจสั่นมากสรุปคือตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเข้ามาเยี่ยว
น่ากลัวมากเขาจอด โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงไป
โอเค
ตอนนี้เขาบอกคือทุกตัวแล้วคือเมื่อกี้น่ากลัวจริง
โอเค
เนี่ยทางมืดอย่างนี้เลย แล้วก็แบบว่า มีรถสองคันแล้วแบบเปิดไฟสูงๆอ่ะ
จริงแล้วเขาแบบจอดด้วยกันสองคันกลางถนนอย่างเงี้ย
เนี่ยมีรถสองคันแล้วมาก็แบบว่า
จอดกลางถนน
คือตอนแรกก็จะแบบไม่เห็นแล้วก็จะแบบชิลมาก สรุปคือมาบอกว่าหันกลับกันไหมมึงแบบ มันน่ากลัวมาก แล้วก็คือหันกลับแล้วก็เลี้ยวเข้าโบสถ์แบบให้พระเจ้าช่วย สรุป
สรุปเลี้ยวตาม
เลี้ยวตามคือน่ากลัวมาก
โอ้ยเหี้ยกวาง เชี่ยกวางเธอกวางกวางมูดกวางมูดเธอ
อุ้ยกวางเอา มันหลายคอนเทนต์จังเลยนะฮะ
น่ากลัวมาก
ตอนนี้คือตี 2นะครับ
เธอระวังรถมาเข้าไปทาง bike trail จริงเหรอ bike trail คือทางธรรมชาตินะกะ
ใช่ โอ้ยน่ากลัว ทำไมเราต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้ฮะ นี่ไงจัง ใช่เราต้องไปบ้านเนี้ย
ไม่ใช่เราไม่ใช่ไปไม่ใช่เราไปเส้นข้างตรงนู้นเหรอเธอ
โอ้ยจะตายไหมเนี่ย ยังไงดี
ไม่ใช่ถนนเส้นนั้นเหรอ
มันคืออันนี้ มันคือ junction and breakwater ป่ะ
แต่ที่ฉันขับไปหมดมันไม่ได้ทะลุอะไรเลยนะ
เดี๋ยวจะดู map อีกรอบเอ้าจะถึงไหมเรามารอดูกันนะครับ อันนี้คือไม่ได้อยากไปเลยนะทั้งสองคนอะแต่ว่า
เออ
อุ้ยเดี๋ยวก๊อปปี้มาดู ไม่ได้ เพื่อไปบ้านเพื่อนเราต้องทำได้ แต่คือน่ากลัวสัตว์ โอเคมา ถึงแล้วนะครับ
เอาสรุปอยู่ตึกไหน
น่าจะเลี้ยวขวา ว้าว ที่มันนี่มัน whole different place เมื่อกี้คือทำไม <laughs> จะตายแล้วนะ
ฮะ โอ้ยบ้านดีจังอ่ะนี่แวนจักรยานเจวันทั้งหลาย
เอ
เฮ้ยเธอบ้านดีจริงเว้ย
สวยจริง มันยังไง
feel แบบเหมือนอยู่แบบยุโรปอะไร
เหมือนคนละที่เหมือนที่นี่ไม่ใช่เรือโบสถ์บี
อยู่ลอนดอนเลย
สวยมาก
คนโบเรามาถูกทางใช่ไหม
มาถูกทาง